สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มทุกท่านครับ วันนี้ นำเรื่องการฉีดยากำจัดศัตรูพืช นะครับฉีดยากำจัดศัตรูพืชมาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ว่าทุกวันนี้การฉีดยาของ พี่น้องเรานะครับ ไม่ได้ฉีดแต่ในที่ของตัวเองนะครับ ก็ ฉีดมาถึงที่ บริเวณถนนซึ่งเป็นที่หลวงด้วยนะครับ เป็นที่หลวง ซึ่งเขาก็จะฉีดกันในลักษณะ ไม่มั่นใจนะครับ ว่าฉีดเพื่อ ไม่ให้มันรกหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่เราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ใครจะฉีดมาบนถนนฉีดอะไรก็ เป็นเรื่อง ความสะดวกของแต่ละบุคคล นะครับ เป็นเรื่องความสะดวกของแต่ละ ท่านนะครับ แต่ที่ผมเอามาลงวันนี้นะครับ ที่ผมเอามาลงให้พี่น้องดูวันนี้ เนื่องจาก เป็นเรื่องของการ ให้ระวังนะครับ ว่าเราจะนำหญ้าไปให้วัวควายกินนะครับ ต้องเช็คให้ดี เช็คให้ละเอียด นะครับเช็คให้ดีเช็คให้ละเอียดว่าเขาจะ ฉีดยาหรือเปล่า ถ้าเขาฉีดยาอย่าเอาไปให้วัวควายกินนะครับ พี่น้อง เพราะว่าวัวควายกินแล้วมันจะมีผลเสีย เสียต่อสุขภาพทำให้เขาเสียชีวิตได้นะครับถ้าไม่เสียชีวิตตั้งท้องอยู่ก็แท้งลูกได้ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องดูดีๆนะครับ การฉีดยา ของพ่อเดี๋ยวนี้มีการฉีดยาลามมาบนถนนหลวงด้วย ซึ่งเราจะตัดหญ้าเห็นว่าหญ้างามๆนะมาตัดไปก็อันตรายนะพี่น้องครับ อันตรายครับ เอาละครับทีนี้ผมพาพี่น้องมาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับบริเวณแปลงเมื่อกี้ แปลงนี้เขาก็ฉีดยาบริเวณที่ของเขาเหมือนกันนะครับ เขาก็ฉีดยา ฆ่าหญ้า ในที่ของเขาแต่ มาดูครับ อันนี้หญ้าบนข้างถนนทางหลวง ก็ งามนะครับ ก็รก แต่เขาไม่ฉีดลามขึ้นมานะครับ เขาฉีดเฉพาะที่ของเขา ให้พี่น้องเปรียบเทียบดูนะครับว่า ระหว่างแปลงแรกกับแปลงนี้ นะครับเขาทำไมฉีดยา ไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งที่ ตรงนี้ก็รกมากแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสามแยกด้วยนะครับ เป็นสามแยก ซึ่ง เนี่ยครับฝั่งนี้ก็เป็นที่ที่ผมปล่อยให้ควายผมกินหญ้าอยู่นะครับ เป็นที่ปล่อยให้ควายกินหญ้า ซึ่ง ก็ไม่มีใครมาฉีดยานะครับ ถ้าฉีดยาก็แย่นะครับ เนี่ยครับพี่น้อง เราดู ลักษณะเดี๋ยวนี้คนมีหลายประเภทนะครับ บางคนก็หวังดี เห็นว่าถนนหลวงมันรกก็เอายาฆ่าหญ้ามาพ่น ซึ่งเราไม่ว่ากันนะครับ พี่น้องเราไม่ว่ากันใครจะฉีดจะพ่นบนถนนบนอะไร ผมไม่ได้ไปตำหนิเขานะครับ มันเป็นเรื่องที่ มองหลายได้หลายมุมเหรียญมีสองด้าน จะมองในแง่ดีก็เป็นเรื่องดีแต่มองในแง่ว่าเราเลี้ยงปศุสัตว์ แล้วเราไปตัดหญ้าที่เขาฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าไว้ ก็เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของเรา ที่เอามาลงเนี่ยครับพี่น้องที่ผมเอามาลงนี้ ผม ให้พี่น้องมองหลายๆมุมนะครับว่า บางที่บางถิ่น คนพ่นยาฆ่าหญ้าเขาก็ไม่พ่นขึ้นมาบนถนน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับสังเกตดูให้ดีนะครับ ปกติแล้วใบหญ้าเนี่ย ที่มันขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยใบมันจะไม่เงา นะครับใบมันจะกร้านๆ สีมันจะไม่เงา แต่ถ้ามีการพ่นยาฆ่าหญ้าไปนะพี่น้อง น้ำยาฆ่าหญ้าเนี่ยคุณลักษณะมันจะเป็นมันวาวครับ มันจะเป็นมันวาว พอ มันเคลือบกับใบไม้เนี่ยใบหญ้าเนี่ย มันจะมีสีเป็นมันๆนะครับ สีเป็นมัน พี่น้องลองสังเกตดูนะ เวลาจะตัดหญ้าไปให้วัวให้ควายเนี่ยต้องดูว่า เราตัดในที่สาธารณะข้างทางหลวงก็ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะครับ อย่าคิดว่า เอ้ยข้างทางใครจะมาพ่นหญ้าเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้ ผมลงรูปไปให้พี่น้องดูแล้วนะครับว่า บางที่บางคนเขาก็ไม่ได้ประหยัดยา เหลือๆหรือว่าเขาตั้งใจพ่นเพราะว่าเขาอยากจะให้มันเตียน นะพอหญ้ามันตายแล้วมันก็เตียนไปหมด มันก็ดูสบายหูสบายตาสำหรับบางคนนะครับแต่บางคนเนี่ยอย่างแปลงนี้เขาก็จะพ่นเฉพาะ ที่ของเขาเพราะว่าบนถนนหลวงเขาไม่ได้มาทำประโยชน์นะไม่ได้มาปลูกผักปลูกหญ้าอะไร เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้พ่น มีหลายแบบให้ดู เพราะฉะนั้นที่ผมเอามาลงไม่ได้ตำหนิใครนะครับ แต่เพียงแต่ บอกพี่น้องให้ทราบว่า คนเรา ต่างจิตต่างใจนะครับ พี่น้องเราตัดยุงตัดหญ้าให้วัวให้ควาย อย่าประมาทนะ ลงมาเตือนว่าเอาหญ้าถนนหลวงไปให้วัวควายกินเนี่ย ต้องตรวจตาให้ดี ต้องเช็คประวัติให้ดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยาเนี่ยครับพ่น3 วันหญ้ายังเพิ่งเริ่มเหี่ยว นะมันไม่ได้เหี่ยวกระทันหันเลยนะ พ่น3 วันแล้วหญ้าเพิ่งเริ่มเหี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องใครควรนะก่อนจะตัดหญ้าก่อนจะอะไรเช็คดูดีๆนะครับ เช็คดูดีๆเนี่ยเปรียบเทียบระหว่างหญ้าที่เขาฉีดยาแล้วก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ความสีมันก็จะต่างกันเยอะ สีต่างกันดูเห็นได้ชัดถ้ามันแห้งแล้ว แต่ถ้า3วันแรกนี่ไม่ต่างกันเลยนะพี่น้องแต่วันที่3นี่ยังพอแค่เหลืองๆหน่อยๆก็ยังจะพอรู้บ้างนะแต่วันที่1ที่2นี่หมดสิทธิ์นะยังเขียวปีอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเอาคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปเพื่อพี่น้องจะได้มีอุทาหรณ์เตือนใจนะครับ สวัสดีครับ